สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC Insight กับ Kasemsant วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเมืองเว้ เมืองมรดกโลกแห่งประเทศเวียดนามกันครับ เว้หรือจะออกเสียงเป็นภาษาเวียดนามว่าเหวเป็นเมืองเอกของจังหวัดเถื่อเทียนเว้ตั้งอยู่ตอนกลางของประเทศเวียดนาม บรรยากาศยามเช้าของเมืองนี้จะเต็มไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดเรียงรายอยู่ตามทางเท้าและตามหน้าร้านกาแฟ ในเมืองเว้นั้นหาร้านกาแฟได้ง่ายมากครับมีอยู่ทุกที่เลย จะเลือกแบบร้านสมัยใหม่มี Wi-Fi บริการนั่งเล่นเกมได้แบบนี้ หรือชอบบรรยากาศแบบดั้งเดิมก็เลือกร้านกาแฟแบบนี้มีเก้าอี้2ตัวสำหรับนั่งอีกตัวหนึ่งไว้วางกาแฟ เช้านี้ผมเริ่มต้นด้วยกาแฟร้อนใส่นมเขาจะหล่อกาแฟไว้ในถ้วยน้ำร้อนแบบนี้เพื่อไม่ให้กาแฟหายร้อน อาหารเช้าของเว้ส่วนใหญ่จะทานกับขนมปังฝรั่งเศสที่เรียกว่าบันหมี่ อย่างจานนี้คือบอคอซุปเนื้อตุ๋นกับหอมหัวใหญ่ใส่แครอทแล้วโรยหน้าด้วยต้นหอมหน้าตาคล้ายสตูเนื้อบ้านเราแต่ของเว้จะหอมกลิ่นเครื่องเทศมากกว่าครับ และนี่คือออปลาหรือออมเล็ตไข่กระทะร้อนโรยหน้าด้วยหมูเส้นต้นหอมมะเขือเทศสดโรยด้วยพริกไทยดำทั้งสองจานนี้เวลาทานคนเวียดนามนิยมบีบขนมปังและจิ้มลงไปในน้ำซุปเนื้อหรือไข่กระทะและจิบกาแฟตามไปด้วยเข้ากันดีจริงๆครับ อร่อยครับ อร่อย แต่จานเด็ดที่ห้ามพลาดคือบุญบ่อเหว หรือขนมจีนน้ำใส่เนื้อวัวแบบเวเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่ขนมจีนเส้นเล็กเหนียวนุ่มกับน้ำซุปร้อนๆหอมๆใส่เนื้อวัวเลือดเป็ดซี่โครงหมูและลูกชิ้นหมูลูกใหญ่โรยหน้าด้วยหอมหัวใหญ่ซอยต้นหอมและพริกไทยดำมีผักสดและพริกมะนาวให้ปรุงเพิ่มรส ส่วนนี้ครับขนมปังไส้หมูยอหรือบันหมี่จา หมูยอหรือจากเกวนี่แม่ค้าเขาทำเองเลยนะครับเป็นหมูหมักเครื่องเทศพันบนกระบอกไม้ไผ่และนำไปย่างไฟจนหอมวิธีทำก็ผ่าขนมปังฝรั่งเศสทาพริกตามสูตรเฉพาะของแม่ค้าโรยพริกไทยผักชีใส่หมูยอลงไปเหยาะด้วยซอสปรุงรสเล็กน้อยลงไปเมนูนี้อร่อยเข้มข้นก็ตรงรสชาติของหมูยอนี่แหละครับ เมืองเขามีเสน่ห์มากเลยใช่ไหมครับ พรุ่งนี้ผมจะพาไปทานอาหารเว้ ซึ่งเป็นอาหารสายชาววังนะครับ สวัสดีครับ